โอ้โห แกะมา พระเจ้า พี่ใส่ระเบิดไว้ข้างในเหรอพี่ สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Pak studio เหมือนเดิม วันนี้ เรามี โอ้ย ของมาแกะกันโอ้ วันนี้กล่องใหญ่มากเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นมังงะที่ผมได้สั่ง จองไว้ทั้งเดือนเลยนะครับผม แต่ว่าค่อยมาแกะกันทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่ในนี้เป็นของluckpim หมดเลย นะ ส่วนใหญ่ โอเค หนักมากเลยอะ เดี๋ยวนะ โอ้ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาแกะกันเลยดีกว่า โอ้โห แกะมา พระเจ้า พี่ใส่ระเบิดไว้ข้างในเหรอพี่ โอ้ยัดมากี่ชั้นเนี่ย แน่นอนครับ skill การแกะมือเดียวของเราได้มีการ up level เรียบร้อยแล้วนะ อือหือ นี่ ดู อ่ากระดาษชั้นที่หนึ่ง อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บอีก อันนี้ เป็น เป็นแฟ้มนะครับผมเป็นแฟ้ม ใช่ไหมใช่โอเคอันนี้ อันนี้โอ้โห เหมือนมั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 นเหมือนอะไรสักอย่างเลยอะ มันเหมือนอะไรเนาะ โอ้โห พระเจ้านี่สั่งไปกี่เล่มเนี่ย แพ็คมา สุดยอด ดูสิ เผื่อมีของแถมมาให้บ้าง และก็นี่คือมังงะทั้งเดือนที่ผมดองเอาไว้ได้ลองมาแกะกล่องทีเดียวกับ แฟ้ม ลองมาแกะกันดีกว่า คันไม้คันมือแล้ว กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับวันนี้ต้องขอโทษด้วย เพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จแล้วมึนๆนะมาอัดคลิปต่อเลยของมาส่งปุ๊บแกะเลย ไม่ต้องถามนะครับว่าดองว่าเยอะแค่ไหนนะ กล้องสอง โอ้ ห่อมาดีเหมือนเดิม โอเคครับ เรามาดูตัวแฟ้มนะ ตัวแฟ้มอันนี้ก็เป็นของแฟนเช่านะครับผม อีกอันหนึ่งเป็นเป็นบลูนะครับผม เป็น Blue Period เล่มสามปกพิเศษที่เพิ่งออกไปเมื่อเดือนที่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว มังงะที่ผมได้สั่งไว้ทั้งหมดในรอบนี้นะครับผม และนี่คือทั้งหมดที่ผมได้สั่งไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม อ่า ว้าว จะจะเอาไปตั้งที่ไหน จะเอาไปตั้งที่ไหน ก็ผมสั่งมาสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองเล่มนะครับผม สิบสองเล่มแล้ว โอเคต้องมีทั้งหมดสิบสองเล่มนะครับผม เล่มแรกก็ เกมรักมาวัดใจนะครับผม เล่มนี้ ก็แฟนเช่าปกพิเศษเล่มสิบเก้าเนาะ มาพร้อมกับไหนวะ นี่แฟนเช่า เล่มสิบเก้าปกธรรมดา แล้วก็ยังมีขอรุกเข้าไป ใกล้ใกล้ใกล้ใจเธอ เรื่องนี้เรื่องนี้ควรเก็บด่วนเลยนะผม เพราะว่ามันเป็นเมะแล้วนะ แค่ยังไม่ฉาย อันนี้สารภาพรักกับคาวิยะเล่มสิบแปดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับผม แล้วก็นี่ภาคแยกของสะดุดรักยายแฟนเช่านะครับผม สะดุดรักยายขี้อายเล่มหนึ่งนะครับผม อุ้ยเล่มนี้ บางกว่าสะดุดรักยายแฟนเช่ามากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเทียบไปดูนะ นี่เลยความบาง มันบางพอๆกับไอ้ รักโอตาคุนะครับผมบางบางประมาณนั้นเลย ส่วน เล่มต่อไปก็เป็นโฉมงาม พูดไม่เก่งเล่มสิบนะครับ แล้วก็ Blue Period เล่มสามปกธรรมดา ดูดูวางกองดิ ถ้าคลิปนี้อาจอาจจะมีคำหยาบดูบ้างต้องขออภัยนะครับผม อีกกองหนึ่งเป็นค่า เก้าพันหนึ่งล้านชีวิตนะครับผม แล้วก็ Blue Period ปกพิเศษเล่มสามนะครับผม อืม ลายตรงกับแฟ้มเดีย นี่ ปริศนาปริศนาภาพนะครับผม เรื่องนี้ที่ซื้อเพราะ ปกมันสวยครับ ปกแบบเล่มอื่นๆมันสวยมากเลยนะครับ เรื่องนี้เห็นว่าเนื้อหาสนุกด้วย ยังไม่ได้อ่านเลย เดี๋ยวค่อยมาอ่านกันว่างๆ อันนี้เพลงรักมนุษย์ค้างคาวนะครับผม อันนี้เก็บเพราะแบบชอบส่วนตัวเลยฮะ ออกมาทั้งหมดสามเล่มนะครับผม ตอนนี้เล่มหนึ่งเริ่มหายากแล้ว โอเคครับ แล้วนี่คือทั้งหมดของคลิปแกะกล่องในวันนี้นะครับผมก็ ตัวเบากันเลยทีเดียว ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าถ้าหากคลิปแกะกล่องช่องเรามันจะหายไปอีกสักพักหนึ่ง <laughs> ไม่แน่นะครับ ถ้าผมหน้ามืดบางทีก็อาจจะมีมาอีกก็ได้ เออช่วงนี้แล้วแต่แล้วแต่ด้านมืดนะครับผม dark side เข้าเมื่อไหร่ก็เป๋าตังบินนะปิ้ว เงินเดือนเหลือเป็นเงินทอนแน่ๆนะครับผมประโยคเด็ด โอเค คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร แชร์กันนะครับ